ช่างหนึ่งจัดให้ไม่ว่าไกลแค่ไหนแค่มีใจรักสิ่งก็เรียกถึงบ้านรับซ่อมตรงรุ่นงานเนียนทุกด้านจะเครื่องจะไฟไม่เคยปล่อยผ่าน N Max Aerox Lexi สายซิงก็มาเราเข้าใจปัญหาแก้ได้ทุกงานไล่สุดข้างครบ service ก็หวานจบในอู่เดียวไม่ต้องวิ่งวนเรามีสติกเกอร์ซิ่งไว้ติดเพิ่มแรงใจ แต่งให้สุดทางซิ่งไม่ทิ้งหัวใจ งานที่ไม่มีมัวนิ่มรับประกันเลยไป ใครเคยมาใช้ก็ต้องบอกต่อ อู่ช่างหนึ่งยินดีบริการทั่วไทยแค่โทรมาหาเราไม่ต้องรอรถจบถึงหน้าบ้านบริการก็พอสิ่งที่สุดขอบฟ้าอย่ารอช้าเลย เรามีสติกเกอร์ซิ่งไว้ติดเพิ่มแรงใจ แต่งให้สุดทางซิ่งไม่ทิ้งหัวใจ งานนี้ไม่มีมัวนิ่มรับประกันเลยไป ใครเคยมาใช้ก็ต้องบอกต่อ เรามีสติกเกอร์ซิ่งไว้ติดเพิ่มแรงใจ แต่งให้สุดทางซิ่งไม่ทิ้งหัวใจ งานนี้ไม่มีมัวนิ่มรับประกันเลยไป ใครเคยมาใช้ก็ต้องบอกต่อ อู่ช่างหนึ่งยินดีบริการทั่วไทยแค่โทรมาหาเราไม่ต้องรอรถยกถึงหน้าบ้านบริการก็พอสิ่งที่สุดขอบฟ้าอย่ารอช้าเลย อู่ช่างหนึ่งยินดี ช่างหนึ่งจัดให้
อ่ะเราก็มาอยู่นอกสถานที่ครับแถวดินแดงครับ อ่ะเราก็มารับรถครับ Aerox นะครับเบื้องต้นขึ้นโค้ดสิบสองนะครับยังไม่ทราบอาการเบื้องต้นแบตมี เก้าจุดหก นะครับ อ่ะขึ้นโค้ดสิบสองนะครับก็เดี๋ยวเรา รับ service ให้ครับอ่ะหลังจากที่เรารื้อนะครับเราก็ทำการรื้อเบื้องต้นนะครับ อ่าขั้วแบตนะครับขึ้นที่เกลือนะครับ ก็อย่างที่สองเลยนะครับเรากำลังรื้อ ปลั๊กมัดไฟดูนะครับ ว่า ปลั๊กมัดไฟ เป็นอะไรหรือเปล่านะครับ แต่เดี๋ยวเราหาแบตพ่วงก่อน เบื้องต้นนะครับ คันนี้ก็เคยทำปลั๊กมัดไฟสายยาวมาแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้แบตเตอรี่นะครับขึ้นที่เกลือนะครับ ก็ ทำการ กดชาร์จนะครับ แบตมีแค่ สิบจุดสอง นะครับ เสียบชาร์จปุ๊บ อ่ะ อาการนี้คือแบตเสื่อมนะครับ เบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวเรากด repair ซ่อม ไว้สักแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวหาแบตมาพ่วงก่อน อ่ะ ตอนนี้น้องไปเอาแบตมาแล้ว เดี๋ยวกดออกก่อน อ่ะ ลองพ่วงแบต อ่ะ กำเบรกด้วย อ่ะ ได้นะครับ เรียบร้อยนะครับ แบตเตอรี่เสื่อมนะครับ หลังจากที่สตาร์ทติดนะครับ ก็ พบโค้ดสี่หกด้วยนะครับ นี่ครับ ก็เดี๋ยวเราทำการแก้ สตาร์ทให้มัน run-in กัน กำเบรกหน่อย มันติดโค้ดสองตัว เบาเบา อ่ะ กำเบรกกดสตาร์ท อ่ะ ทิ้งไว้แป๊บหนึ่ง มันติดโค้ดสองตัวเมื่อกี้อ่ะ อ่ะ เบื้องต้นนะครับ ก็ แบตเตอรี่เสื่อมนะครับ ไฟเลี้ยงกล่องไม่พอนะครับ อ่ะ นะครับ แบตเตอรี่เสื่อม ติดโค้ดนะครับ จิ้มคาไว้เลย
นี่โอ้โหได้เลยแป๊บนึง ไม่คมเลย
อ่าโค้ดก็หายแล้วนะครับ เห็นไหมครับ อ่า ไฟเลี้ยงกล่องไม่พอนะครับ เบื้องต้น ตอนนี้ก็ ผมจี้แบตค้างไว้ตลอดนะครับ อ่า โค้ดก็หายแล้ว เรียบร้อยครับ ก็คือแบตพังนะครับ ก็โค้ดสิบสองกับสี่หกก็หายแล้วนะครับ ก็คือเบื้องต้นก็คืออาการนี้ครับ เปลี่ยนแบตเตอรี่ลูกใหม่ครับ ก็ เดี๋ยวแจ้งลูกค้าก่อนครับที่เราเปลี่ยน แบตของลูกค้าออกนะครับ ตอนนี้ใส่แบตที่ร้านนะครับ ถอดมาจากรถเพื่อ test นะครับ เปิดกุญแจนะครับ อ่า อ่า สตาร์ทติดนะครับ ปกติไม่มีไฟเครื่องโชว์นะ อ่า ไม่มีไฟเครื่องโชว์ อ่า นี่สตาร์ทปกติเลย เร่งได้ อ่า ไม่มีดับ อันนี้ก็ เดี๋ยวคุยกับลูกค้าครับ เปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ก็หายแล้วนะครับ อันนี้ก็ขอจบคลิปตัดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็เรื่อง แบตใหม่หรือแบตมือสองเดี๋ยวก็ ให้ลูกค้า เปลี่ยนทีหลังนะครับ อันนี้ก็คือเราแจ้งอาการเบื้องต้นนะครับ ประมาณนี้ครับ
ก็ฝาก YouTube ของร้านด้วยนะครับ อู่ช่างหนึ่งนะครับ หรือ เอ็น เอส แซด Racing Shop นะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ